โดนแล้ว นี่ครับ ดูครับเต็มปากครับผม นะครับ ได้ครับตัวนี้ นะครับ อุ๊ยโดนแล้ว ใส่ปลาเกลือครับ นี่ฮะ เต็มปากเลยกบดำน้ำบายโปรกีมฮะ ครับกล้องตัดอีกแล้วครับลืมเปิดแล้วฮะ กบดำน้ำวันนี้นะครับ สวัสดีเพื่อนๆนักตกปลาทุกท่านนะครับพบกับผมนะครับจากช่อง olm mylike fishing นะครับ วันนี้ผมมาตกปลานะครับวันแรกของปีนะครับซึ่งตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านแพ้วนะครับ อยู่แถวคลองหม้อแกงนะครับที่เป็นสะพานด้านหลังนะครับซึ่งวันนี้นะครับผมจะมาเดินตกปลานะครับกะว่ารอบเช้าเนี่ย จะใช้กบดำน้ำนะครับของโปรกีมนะครับอันนี้นะครับกบดำน้ำของโปรกีมอันนี้นะฮะ จะลองใช้เดินตีตอนเช้าดูก่อนละกันนะครับว่าเขาว่าเป็นกบที่ ปลากินแล้วหมานมากฮะ นะครับเขาบอกว่ากัดแล้วไม่ต้องส่งครับวัดได้เลยนะครับก็ผมจะมาลองใช้ดูนะครับว่าเช้านี้จะเป็นยังไงนะครับก็มาเชิญรับชมได้เลยนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้นะครับผมก็ยังใช้เซตเดิมเหมือนเดิมนะครับเป็นชุดตีเหยื่อเบานะครับก็เป็นรอก Alpha Air TW ปี 2020 นะครับจับคู่กับ blazon นะครับ weight 5-12 นะครับ 5-12 นะครับ ส่วนเหยื่อที่ผมใช้นะครับก็จะเป็นเหยื่อนะครับ กบดำน้ำนะครับ by โปรกีมนะครับ ถ้าเพื่อนๆนะคนไหนสนใจยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ Facebook ของโปรกีมไว้ให้นะครับแล้วก็ลองติดต่อสอบถามมาดูว่าเหยื่อโปรกีมยังมีอยู่ไหมนะครับเพราะรู้สึกว่าตอนนี้เหยื่อโปรกีมนี่รู้สึกว่าจะออกเยอะมากฮะของแทบจะไม่พอเลยครับก็ลองไปติดต่อลองสอบถามดูก็ได้ลองจับจองมาใช้ดูแล้วกันนะฮะถ้าไงเดี๋ยวมาลองเชิญรับชมกันได้เลยครับว่าวันนี้นะครับผมจะมีผลงานกับเหยื่อตัวนี้ไหมนะครับ ไปเชิญรับชมกันได้เลยครับ นะครับก่อนแรกนะครับก่อนที่ผมจะตกนะครับต้องอย่าลืมเซตเบรกนะครับ เซตเบรกก่อน ให้พอเอาออกได้นะครับผมจะเซตเบรกว่าให้มันพอออกได้ไม่แข็งไปนะครับ ก็แข็งไปเดี๋ยวมันจะมีปัญหากับสาย PE นะครับเพราะว่าสาย PE ผมใช้แค่ 0.8 ถ้าไม่มีกับสาย PE ยังไงถ้าเราวัดแรงไปแล้วสายมันแข็งสมมตินะมันไม่ออกเลยนะฮะปลายคันเราอาจจะหักได้นะครับสำหรับคันที่เวทอ่อนๆนะครับอย่างผมนะครับเวทของผมมัน 5-12 นะครับ วัดก็ต้องระวังหน่อยนะครับ ต้องไม่ แข็งไปไม่เอาไปโอเคกำลังพอดีนะฮะ แล้วก็มาเช็คนะครับตัวเหยื่อนิดนึงนะครับว่า เบ็ดจัดตำแหน่งดีไหมนะครับยังไงนะครับดูฮะ ดีไหมถ้าดีแล้วก็ลองดูได้เลยฮะ เหยื่อค่อนข้างดีเลยฮะ ซึ่งเหยื่อตัวนี้นะครับผมว่านะครับ มันน่าจะเหมาะกว่า สำหรับรอบที่เป็นพวกรอบ6รอบ7นะฮะ ของผมมันรอบ8ซึ่งถ้าผมกอมันปกติอ่ะมันก็จะเร็วไป มันก็จะทำให้เหยื่อมันเหินน้ำนะฮะแต่ถ้าใครที่ใช้ รอบ6รอบ7เนี่ยครับก็จะดีอยู่แล้วนะครับในการใช้ตรงนี้นะฮะ ส่วนใครที่เป็นคนที่ชอบใช้กบนะครับ ตีกบผิวน้ำนะครับผมก็แนะนำนะครับเหยื่อตัวนี้นะครับ เป็นกบเหมือนกันนะครับแต่ว่าเป็นจมน้ำเพื่อเราจะได้เปลี่ยน action ในการใช้ในการกลยุทธ์วิธีนะครับในการหาปลาในเมื่อผิวน้ำมันไม่กินนะฮะ เราก็มาตีแบบ ใต้น้ำเลยละกันนะครับ ส่วนผมเนี่ย เวลาตีครับผมจะแบบว่าเน้นประมาณแบบว่า ลงไปจากน้ำประมาณสักคืบหนึ่งครับไม่ถึงกับขั้นติดดินนะฮะ ลงไปจากน้ำขึ้นนึงนะฮะ น้าใบมาแล้วนะครับ น้าใบมาตกแล้วแต่น้าใบก็ใช้หนอนนะฮะน้าใบมาแล้ว สวัสดีสวัสดี ก็ตอนเช้านี้ผมก็ใช้ กบก่อนแล้วกันนะฮะ เพราะว่ายังเช้าอยู่ผมคิดว่าปลามันน่าจะกินนะฮะ โดนแล้ว โดนแล้วครับกบดำน้ำบายโปรกีมนะฮะ ก็กอมาแล้วก็ วัดได้เลยนะครับก็เต็มปากครับตัวนี้ นะครับเข้าไปเต็มปากฮะตัวนี้ นะครับดูครับ นี่ครับ ดูครับเต็มปากครับผม นะครับ ปลากัดไม่ระแวงเลยครับ อันนี้ผมส่งนิดนึงนะฮะ ก็วัดเลย นะครับก็ได้เลยครับปลาตัวนี้ ไม่เอาไหมเนี่ย เอาไหมเนี่ย เฮ้ย เอ้ย มีถุงไหม ลืมหยิบถุงมาอีก <laughs> ใส่ปลาเค็มได้เลยครับตัวนี้ มีถุงไหม ลืมหยิบถุงมา <laughs> ขอบคุณครับ <laughs> เมื่อกี้ผมลืมหยิบถุงมาที่รถ ไปทำปลาเกลือได้เนี่ย ดีคุณป้าที่บ้านจะให้ถุงขอบคุณครับคุณป้าขอบคุณครับ ขอบคุณครับป้าขอบคุณครับ หมายที่นี่นะครับน้ำจะค่อนข้างสูงครับ ตีก็ต้องเลียบคลองนิดนึงนะฮะ เพื่อให้ปลาจากใต้สะพานนะครับให้ออกมาชาร์จนะครับ ครับผม อะไรครับ
คนนู้นใบ
ใช่ครับเป็นใบ้ครับเป็นใบ้หูตึงด้วย ครบทุกอย่างฮะพูดไม่ได้
อยู่ที่ไหนเนี่ยมาตกปลายัง
ตัวผมเองครับตัวผมเองผมอยู่นนทบุรีครับมา ทำช่องทำรายการครับ แล้วคนแต่คนนี้เขาอยู่ที่นี่อยู่แล้ว อาศัยหน่อย
เขาอยู่แถวไหนไม่เคยเห็น
เนี่ยครับเลยโค้งหม้อแกงนี้ไปหน่อยอะ เนี่ยเลยโค้งนี้ไปหน่อยครับบ้านเขาอยู่ตรงนี้ครับแต่ผมเองอะมาจากนนท์ รู้จักเขาก็เลยมาครับ ตัวเล็ก เอา ขอบคุณครับโอเค ไม่ต้องหรอกเอาอันนี้ก็พอครับ ผมลืมหยิบมาเมื่อกี้ผมใส่มาที่รถแล้วผมลืมหยิบออกมาด้วยเดินมาไกลแล้ว เดินทำช่อง YouTube ไปเรื่อย นะครับดูครับเหยื่อก็พอเราตีเสร็จแล้วเรียบร้อยนะฮะ เหยื่อก็จะมีการเบี้ยวๆหน่อยนะฮะเราก็จัดทรงนะครับ ให้มันเข้ารูปเข้าร่างรูปทรงมันหน่อย นะครับเช็คดูก่อนนะครับ ว่าเป็นไงแต่เมื่อกี้ นะครับปลากัดแล้วก็ดึงไปเลยนะครับ ผมก็ส่งนิดนึงนะฮะแล้วค่อยวัดนะครับ ไปเชิญชมตัวต่อไปได้เลยนะครับว่าจะมีผลงานต่อหรือเปล่านะครับ ขาดแล้วไม่มีแล้ว ตรงไหน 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 เอา เอ้า คาบ เอ้า เห็นเลยมันนี่เลย งับเหยื่อ งับปุ๊บนี่คาบเหยื่อโดด โอ้โหริ่ง ยางยัดไปในกอบัวกอหญ้าอะไรเนี่ยผมเนี่ย ไม่สนใจถอดถุงมือข้างหนึ่งดีกว่าดำข้างเดียวพอ ขอข้างขวาแล้วกันนี่แม่ง skill ไม่ถนัดเลย เอาด้านที่จับคันหน่อย โดนแล้วนะครับ ก็มีไซส์อยู่ครับประมาณสัก น่าจะ 3-4 ขีดได้ครับตัวนี้ นะครับ นะครับโดนแล้วครับ โดนครับ
ใหญ่
มีไซส์มีไซส์ประมาณสักครึ่งโลกว่าๆได้ฮะ
ครึ่งโลได้อยู่ครับ
ตัวนี้ นะครับนะครับนะครับดูนะฮะ รู้ครับรู้สึกเป็นไงครับได้ปลาตัวแรกเป็นไงฮะโอ้ความรู้สึกเป็นไงบ้างครับปลาตัวแรกสุดยอดเลยโอ้ฟังไม่รู้เรื่องเลยมีล่ามแปลปะเนี่ย โอ้สุดยอดเลยสุดยอดโอ้สุดยอดเลย
สุดยอดสุดยอด
โอเคไปชมรับชมผลงานได้ต่อเลยครับผม ใบไหมแตกรอดแล้ว
ตัวนี้ก็เหลือพ้นหมายแตก
เห็นเหรียญนพลครับยังหาตัวอยู่ครับตอนนี้ แล้วก็ยันพูดซะด้วยนะเฮียล่ามกูก็ไม่มี ก็ได้ตัวที่สองแล้วนะครับ พอดีว่าโทรศัพท์มันร้อนนะครับแล้วมันก็ตัดไปฮะวิดีโอเลยไม่ได้อัดฮะ อันนี้ไม่ได้ฟุกนะครับเบ็ดก็เข้าปากครับ แล้วก็สายมันพันตัว นะครับ ก็ตัวนี้ไม่ได้ถ่ายคลิปนะเครื่องร้อนครับผมโทรศัพท์ตัดครับแต่ให้เห็นว่ามีผลงานฮะ ไม่ได้ฟุกนะเข้าล่างเลยนะ
นะ
ไม่ได้ฟุกนะ
โถ่ไอ้เป็ดเกี่ยวท้องทุเรศอ่ะโอ้ย
เกี่ยวท้องอะไรเข้าปากเนี่ย เกี่ยวท้องเฉยไอ้ใบงงนี่
ไหน
ให้มันเปิดก่อนให้มันเปิดก่อนนะจ๊ะ
เฮ้ยของหิน
เก่งเฉย โอ้ละ ตัวเล็กก็ดี ขาดไม่เต็มคำแต่รู้ว่าขาดเอ้าขาดปะเนี่ย วัดเมื่อกี้ตัวลอยตัวเล็ก นี่ อ๋อตะคริวกินขา เห็นแล้วนะ เก็ดแม่ตะคริวกินเยอะแล้วดัดปลายเท้าขึ้นก่อน
ไหนพี่
มาตะคริวกิน หายแล้ว งับเลย
เห็นเลยอะ
ตัวเล็กไง
ตัวเล็ก
ถ้าตัวใหญ่น่าจะโดนไปแล้ว งับโบ๊ะ พี่ชายเขาเลี้ยง โอ้โหเสียงดีซีด้วยไงฟู้
เดี๋ยวว่าดี
ได้ดีซีดิ สายมันพันอยู่เมื่อกี้ โถของเจ้าทุกไม้เลยวะเนี่ย มันกระชากมือกูหน่อยวะ กระชากมือกูหน่อยนั่นแหละรู้เรื่อง โรงเรียนจีนแน่นอน
เออตาทอย
เดี๋ยวนี้หน้าท่อแน่ตอนนี้ขอที่ตะเกียบ ดูข้างบนก่อน ไป
มันจมเท่าไหร่จมไปเลยหรือว่า
จมเลยครับจมเลย
จมไปเลย
มัน6-7 กรัมอะเหยื่อ เบื่อลมตีสวนย้อนแล้วไอ้กู เอาอะไรอีกเนี่ย ต้นมะขามเทศต้นนี้อีกไอ้สัตว์ดี แกสายปั๊บ เอาก่อน จริงๆไม่น่ามาซ้ำเลยวันนี้
เกลียด
มันมาแล้วอะคลิปเดิมเหรอ จะลงคลิปเดิมอีกเหรอ
เกลียดผมเกลียดหลัง
มันจมเลยอยู่ที่เราอะรอบผมมันรอบ8มันเร็วไปมันก็เลยขึ้นไง ถ้าคนรอบ6รอบ7เงี้ยมันกำลังพอดี นี่ลากแล้วต้องกอหยุดกอหยุดเนี่ยมันจมถ้ามันลากมาเลยอย่างเงี้ยเนี่ยมันจะขึ้นมาแล้วเนี่ย มันก็อุ๊ยโดนแล้ว
ไม่ไง
เฮ้ยหลุดปะวะ
ตกใจเลย
คิดว่าหลุดเห็นมันวืด ไอ้ เข้าเต็มปากดีกบอะ
ปืนเลย
เห็นเลยว่าขึ้นมางับวัดแม่งเลยนะ
เห็นเลยพี่
ดีเปิดกล้อง
คนละตัว
คนละตัวตัวเมื่อกี้ตัวน้ำตัวเล็ก นี่นะ
ฝั่งนี้น่าจะโอเคพี่ ฝั่งนี้เขาคนไม่ค่อยมี
ใช่มันทำแล้วไงฝั่งเนี้ย
ใช่
อันนั้นมันเดิมผ้ามันทับทุกวันอันนี้อาจจะทับทุกวันแล้วแต่ว่าวันนี้ไม่ได้ทำไม่ได้อะไรอะ เต็มปาก
เต็มปาก
กบยางบายโปกีม
เต็มปาก
กบดำน้ำ
เต็มปากเลยพี่ เที่ยนึงก็หลุด
ไม่มันวืดเห็นว่าวืดว่าหลุดไง คิดว่าหลุดแล้ว
สองที่สามที่เลย
ใส่ปลาเกลือครับ นี่ฮะ เต็มปากเลยกบดำน้ำบายโปกีมฮะ
เต็มปาก
ประเด็นคือกูจะออกไงฮะไม่มีครีม เซ็งเลยครับผมโอ้โหลืมดูเช็คกล้องโทรศัพท์เลยว่ามันตัดไปนะฮะ อันนี้ก็ได้จากกบดำน้ำอีกตัวหนึ่งนะฮะ ครับตัวมีไซส์เลยฮะน่าจะประมาณ เกือบครึ่งโลได้ฮะไซส์นี้ครับ มาเช็คกล้องโทรศัพท์ทีสรุปว่าไม่ได้เปิด หรือมันตัดไปเองก็ไม่รู้ครับโคตรเซ็งเลยฮะ วันนี้2ตัวแล้วนะครับที่โทรศัพท์มันร้อนแล้วมันตัดไปเองฮะไม่ได้อัดคลิปน่าเสียดายมากครับจังหวะกัด นะครับตัวนี้กัดกลางคลองเลยฮะ ไปเชิญรับชมต่อเลยครับ ครับผมเนี่ยครับผลงานรวมวันนี้นะครับ ที่ไปตกกันนะฮะก็จะมีน้าเบนซ์น้าพลนะครับ ผมแล้วก็น้าใบแล้วก็ อีกคนนึง
นะภูนะภู
น้าภูนะครับ ก็ผลงานวันนี้ครับ ก็เบ็ดรวมๆแล้วก็น่าจะประมาณ10 กว่าตัวฮะ
นี่ครับเดอะแก๊งอ่า
ก็สำหรับเพื่อนๆนาๆนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้พวกเราที่ตกปลานะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ แล้วก็ไว้พบกันใหม่อีกทีในครั้งหน้านะครับแต่วันนี้ผมไม่มีอะไรนะครับพวกผมก็ขอกล่าวว่าสวัสดีแล้วกันนะครับ
ปล่อยเถอะ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ